พี่สะใภ้ได้บอกให้เขานั้นพักผ่อนให้หายเหนื่อยซะก่อนแล้วก็ลุกเดินออกไป คือในเช้าวันนี้ทางพี่ชายและพี่สะใภ้ได้วิดีโอคอลมาบอกให้เขานั้นเดินทางมาที่บ้านในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าอีกสองวันข้างหน้าพี่ชายจะจัดงานครบร้อยวันให้กับพ่อของเขา เช้าวันถัดมาเขานั้นก็ได้เดินทางมาถึงบ้านพี่ชายตั้งแต่เช้า เขาก็พบว่าประตูบ้านยังปิดอยู่เขาก็เลยเรียกให้คนในบ้านออกมาเปิดประตู พอสักพักพี่สะใภ้ของเขาก็ได้เปิดประตูออกมาก่อนที่พี่สะใภ้จะบอกให้เขาเข้าไปข้างใน พอพากันเข้ามาในบ้านเขาก็พบว่าพี่ชายนั่งรอเขาอยู่ที่ห้องรับแขก พอหลังจากนั้นพี่สะใภ้และพี่ชายของเขาก็ได้ปรึกษากันเกี่ยวกับการจัดงานครบร้อยวันที่ใกล้จะถึงนี้ ส่วนเขานั้นก็ได้ขอตัวเอากระเป๋าเข้าไปเก็บไว้ที่ห้องก่อนแล้วค่อยกลับออกมานั่งคุยกัน พอตกเย็นพี่สะใภ้ก็ได้เดินเข้าไปตามให้เขาออกมากินข้าวแต่ว่าอาหารแต่ละอย่างจะมีแต่เมนูที่เขาชอบทานทั้งนั้นเลย พอตกดึกเขานั้นก็รู้สึกปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำเพราะว่าเขานั้นทานอาหารมื้อค่ำเยอะไปหน่อย แต่ว่าเขานั้นดันเข้าห้องผิดเพราะว่ามันคือห้องอาบน้ำ หลายวันถัดมาจนถึงวันงานเขากับพี่ชายก็มานั่งคุยกันในระหว่างรอแขกที่มาร่วมงาน แต่ในที่ระหว่างที่นั่งคุยกันเขาและพี่ชายก็เริ่มคุยไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ พอหลังจากนั้นพี่ชายของเขาก็ได้เดินออกไปรอต้อนรับแขกอยู่ที่หน้าบ้าน พอหลังจากนั้นพี่สะใภ้เห็นว่าเขานั่งซึมๆอยู่เธอก็เลยเดินเข้ามาช่วยพูดและอธิบายให้เขาเข้าใจ เพราะว่าเธอนั้นไม่อยากให้พี่น้องต้องมาผิดใจกันในวันนี้เพราะว่าวันนี้คือวันสำคัญ